X Force โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ All New X Force Ultimate X ต้องคันนี้เลย ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีแดงหลังคาดำ ขนาดล้อของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ตัวนี้ให้มาเป็นยาง Bridgestone เลย ส่วนหน้ายางนั้นจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ไฟท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะ สนใจดูรถตัวจริงได้แล้วที่ Mitsubishi รุ่งเจริญนั่นเองค่ะ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ โทรมาหาโบกี้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือว่าทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรโบกี้เลยนั่นเอง